ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อนะครับ ต่อจากคลิปที่หนึ่งที่ผมถ่ายไปเมื่อวันที่สิบสี่นะครับ อันนี้ก็ผ่านมาก็เกือบเกือบยี่สิบวันละ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าผักบุ้งผูกหลักที่ปลูกไว้ ก็เริ่มเริ่มเริ่มเห็นแล้วนะครับ ก็มีบ้างบางอันที่จะ ได้รับความเสียหายนะครับ จากการอาจจะเกิดจากการช้ำหรืออะไรนะครับ ก็มีตายแล้วก็หลุดลอยไปบ้างนะครับไอ้ส่วนที่ยังอยู่ก็โตนะครับ แต่เดี๋ยวต้องหาเวลามาเช็คอีกทีว่ารากลงดินหรือยัง แต่ก็เอามาให้ดูก่อนนะครับ นั่นนะครับ จะเห็นได้ว่าเริ่มแตกยอดแตกอะไรละ เห็นได้ชัดนะครับ นี่เริ่มแตกยอดแล้ว อันนู้นมีเสียหายไปยอดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง อ่า แล้วก็มาดูต้นนี้นะครับ อันนี้หลายยอดเลย จะเห็นได้ว่าการเด็ดยอดออกก่อนนะครับ จะทำกระตุ้นให้เกิดแขนง ซึ่งจะเกิดแขนงแต่ละต้นจะเกิดอยู่สองสามนะครับ แล้วก็บริเวณโคนจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีตุ้มรากนะครับ นั่นแหละครับ คือการเอาชีวิตรอดนะครับ ผมเชื่อว่าข้างล่างน่าจะยืดรากลงไปเกือบจะแตะดินละ เดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแผ่แล้วนะครับ ผมไม่อยากลงน้ำนะครับ เพราะตอนเย็นต้องไปธุระต่อ ก็เลยใช้ซูมเอา หากมีอะไรสะดุดหรือไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ก็นี่แหละครับ ก็เอามาให้ดูอัปเดตนะครับ Ep.2 เดี๋ยว อี พี หน้าผมอาจจะต้องอาจจะใช้เวลานานกว่านี้ รอให้เขาแผ่ แต่ผมก็จะหาอะไรมาทำลงต่อไปนะครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็นฮอร์โมนนะครับ คิดว่าจะต้องเสริมแล้วแหละ เพราะใบเขาหน่วยมากเลย เดี๋ยวจะต้องหาวิธีทำฮอร์โมนมาเสริมทางใบนะครับ เดี๋ยวมีคิดวิธีไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองทำนี่ครับเห็นเลย ชัดเจนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละต้นก็จะมีแขนงอยู่ อย่างไม่มีก็สองแขนงนะครับ ที่กำลังแตก ก็รอให้เขาแผ่ยืดนะครับ แต่ตอนนี้ดูแล้วน่าจะยืดยากอยู่ เพราะว่าดินดินมันเหมือนดินหน้าหน้าดินมันโดนขุดไปเกือบหมดเลยนะฮะ ก็จะเป็นดินชั้นล่าง ก็ธาตุอาหารก็จะน้อยนะฮะ ก็คงจะต้องเสริมต่อนะครับ ก็เอามาให้ดูครับ อัปเดตแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไร แต่คลิปนี้ก็จะไม่ทิ้งนะครับ รอให้มันโอเคกว่านี้ แล้วเดี๋ยวจะมาเอาลงต่อนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ จะรอดหรือจะเจ๊งก็รอดูต่อไปนะครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สวัสดีครับ